ແລະເພິ່ນພາເຮົາໄປເອົາອອກຢູ່ແຂວງອ๋ອຫມໍແຂງພຸ້ນອັນບາບໆເພິ່ນພາໄປສະຫວັນນະເຂດນີ້ແຫຼະແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຮອດແຂກແຕ່ວ່າເພິ່ນພາໄປຄລນິກນະອอເບີດເງິນ7,000ບາດ สบายดีและสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนบาวสปินพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือพี่น้องทางต่างประเทศเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบา่าบุญเพยสแนลอีกแล้วมานี่พี่น้องเอยเนาะเอาพบพ่อกับบา้าบุญเพยมาน,นี่นอยู่ที่บ้านหลวงไพรวันในแหละพี่น้องเลยเนาะโดยมันี่กลมานากันพี่น้องเลยทีมงานถือว่าครบเนาะกลับมาหาทั้งครอบครัวของอเอ่ยว่างหมอพี่น้องเลย แน่นหมดเลยไอวังเนาะพี่น้องเอ้ยแล้วก็ไอญ่เนาะวังใหไงแหละพี่น้องเอ้ยโดยบ่าวบุญเพลก็เคยเข้ามาแล้วเมื่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะกาโดนนั่นพอสมควรที่ว่าบ่าวเพลเข้ามาหาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะกับผู้แหล่พี่น้องเอ้ยจำได้กับผู้แต่แต่ทันในลงนาผู้แหล่พี่น้องเอ้ยโดยตอนนี้อ่ะมาหอดจอดถึงแล้วกับสิภาคพม่พี่น้องเบ้อสุขูมสุขคนเนาะเข้าไปโอ้ไปลมไปทักทายสวัสดีกับเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดย เพิ่นอยู่ดีมีแห้งบ่ว่าสนอกกระโดดนั่นเนี่ยพี่น้องจนหลุดลืมเลยพี่น้องเลยเอ้ามาหอดตั้วยไปพี่น้องเลยไปเบิ่งไปซ้มกันบัตรนี่ตอนนั้นเพิ่อนท่องอยู่พี่น้องเนาะโมู้ว่าเพิ่นคลอดแต่บ่กที่ไรไปไปเบิ่งกันพี่น้องอ่ะสบายทีมงานเลาก่อนผูดพี่น้องเลยเนาะโดยสบายดีเด้อเบื้อุกคนเนาะบ่าวคิดบ่าวตาบ่าวคำตะคิดอยู่เนาะโดยอ่ะจังได๋ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาทั้งไอ้วังเพื่นก็พี่น้องเลย ไปพี่น้องเนาะเอาเด้อยเอวเ้อพเนนน่นะ,ะต้งน้องน่อยประเทศยังน,นะสบายดีน้องละไปไปใช้นั่นอ้าวพี่มารอเฮียนั่งอยู่กนนันไรมาเพิ่นไปช่ำพี่น้องเลยพรว่าน้องเพิ่นมาจ่ใส่เนาะฮะ เข่าไปเบิ่งไปช่วงสำคันพี่น้องเไยเนาะกระโดดหน้าเนาะที่บ้าแบบผมเคยบ่ได้เข้ามาพี่น้องเลยโอ้โหเดินเหมือนกับสะอาดได้พี่นองงนะอ้องเไยเนาะโดยอาบมาบกวนนั่นแปลกอยู่ได้พี่น้องเพราะว่าเป็นเหกระเทิบมาะว่าชี่เนาะแต่ตอนนี้เป็นเห็ดแบบใหม่ได้กว่าสัตวเนาะโอ้โหพี่น้องเลยอันหมาขนละไม่เพิ่อนกับไล,ล่ไล่ชมโอ้พี่น้องเลย มันจะเป็นกรัน top ของทงั้งอไอ้วังเอื้วยญ่ยเพื่อน,นพี่น้องเนาะานเดี๋ยวสิพาทุกคนหรือว่าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่กทานเนาะเข้าไปหาทั้งขบขวางเพื่อนกันพี่น้องเลยโดยพี่น้องเลยเนาะถือว่ามหหาหอดหนาเฮือนหนาชานเป็นอย่างไรนี่นเนาะเออบัดน,นี้บ่ได้เป็นแบบสองสั้นเลยพี่น้องเลยเป็นแบบสั้นเดียวเลยบัดเออแสดงว่าเป็นปั๊บปรุงใหม่เลยนี่เนาะ ปร oh, ับปรุงใหม่นะพี uh, huh? ่น้องเลยโอ้สบายดีได้เด้อโอ้สบายดีสบายดีาได้ขอกเครื่องมาได้ใช้ลายแท้เสื้อผ้าเนี่ยเข้ามาแห้งอ๋อเพื่อนมาแห้มื่อกี้นี่บ่โดยทางบ่อแซียนบ่โดยโดยโดยป้าเป็นยังไงช่วงนี้อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่บ่ดีมีเปแห้งป็นได้เป็นเมียเฮายังบ่สบายมีเมียเฮายังบ่สบายดีบ่สบายเป็นยังล่ะ บาดเพลเพิ่นเบาขยันบาดกำเนาะบาดเพลเพิ่นยังบอดีบอดสาวยังเจ็บกระโดกกระโดดอ๋อตอนนี้คือทั้งง่ายน่นอ่าเอื้อยน่ะคอคอดูแล้วโดยโอ้พอจะเห็นอู้เพื่นพี่น้องเลยได้แต่โดนนะบ่สองเดือนปลายนะสองเดือนปลายแล้วโดยโอ้โดยโดยโดยผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงเนาะโอ้ได้ลูกสาวพี่น้องเลยโดยฮะดีใจน้ำใ้เพื่อนพี่น้องเนาะที่ว่าได้ลูกสาวเนาะก็คือ หลังจากที่ว่าเพิ่นหาคอดออกมาแล้วมันอยู่ไพ่อยู่ไพ่อยู่บ่มันอยู่ไพ่ได้หามือแล้วกอเจ็บท้องจ็บทองโอเบิ่งเบิ่งว่าข่าวาหมดแหงยังออกบ่มดออกมดดละด็อกเตอร์แต่สินทอนพุ่นละส่งลงแขวงอ๋อจอจางไปออกที่นี่คันเจ็ดพันอ๋อบบดนี้ออกหมดแล้วยังว่าแล้วคัท่านเฮาว่าเฮายังบ่มีเงินจะไปเช็คร่างกายเพิ่นเบิง<อ>่งเดี๋ยวนี้นี่น บาดแผลเพิ่นยังซึมอยู่โอ้แสดงว่ายังเก็บกระตุกยู่ทางไหนเฮายังบ่แบบยังบ่ดีเศาเนาะพี่น้องเนาะโอ้ต้องไปอ่าหาหมอหรือว่าไปให้เพิ่นตรวจเบิ่งก่อนเนาะโดยโดยมื่นล่ะสิไปนะอ๋อมื้ออื่นนี่เลยบ่นี่แเขาให้มื้อนี้นี่มื้ออื่นล่ะสิไปเช็นการเป็นตรวจเบิ่งทางทางไครทางผู้ใหญ่ทางใดเอาเงินให้ก็บ่ฮู้ซื้อเพิ่นเนาะบ้านขี้เป็นอจิตเนาะโดย โอ้โดยทางใดก็ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่เพื่อนน้องๆเนาะที่สุดซอยทางอ่าไอ้วังแล้วก็เอื้อยใหญ่พี่น้องเลยเนาะให้เพื่อนได้ไปหามอเนาะไปกวดร่างกายน่ะพี่น้องเลยเนาะที่ว่าหลังจากเขามาอยู่พื้นอยู่ภายแล้วยังภายในยังบัวเช้ายังบัวดีอยู่แบบเขาไม่ได้กินยาอะไรแบบเพิ่มเติมบ่ที่เขาอยู่ภายนะตอนอยู่ภายก็กินแต่น้ำฮ้อนนั่นแหละ ยังเรวเาไปซักยาซักยังเออซักอยู่ซักอยู่เนาะโดอ้หลังจากเขาไปบอกคนญาติแบบกับแหววออกแฮ่มาแล้วก็ซักยาเมื่อห้าหกเคมพอน่ะโอ้จนน้ำนมบ่มีเลยซักไปซักไปน้ํ้ำนมแหงตอนนี้คือน้ำนมแห่มีน้อยนึงเดือนอแบบนี้ต้องแบบอ่าซักยาเนาะพี่น้องซักยาลายน้ำนมหมาบอด้วยเขาต้องแบบขอนุญาตพี่น้องเลยเขาต้องแบบหาหักไหมเนาะที่ว่า อเพื้นบ้านเฮานี่แหละพี่น้องมาต้มกินอลายลายคนก็คือสีหูเลยว่าอ่าหั่งไม้นั่นน่ะนุ่มๆแห้งพี่น้องเลยอ่าบ่าคือจะได้เงี้ยเนาะกกนุ่มสาวพี่น้องนุ่มสาวอ่าแมนอ่ากบู๋อันนี้คือปับปุใหม่เดยมันหัวดมันหัวนอนบ่ได้เอาหัวอ๋อนอนอยู่นี่นี่ได้ป่ะนี่ไดนอนอยู่นี่คือแคบแท้พี่น้องเลยเดยแคบสาม นนาสามคนพ่อลูกนอนได้ว่าไอ้นอนนอ,นนอกฮิบ่เนี่ยนอนในนี่แหละนอนในนี่แหละว้า <c oughs> ขออนุญาตเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเลยโดยสบายดีเรื่อยเด้อสบายดีอ้าวอยู่ในฮิบโว่ใช่ไหมอืมอฮอยู่น้ำกันพี่น้องเลยสองคนผัวเมียมาหนี้กับสามคนพอ่อล,ลูกแล้วม่ลูกแล้วบา,นนะบาทนี่เนาะปลาเถอะยางใายถวามีอะพัดลมหรือวาพายไช่อยู่เนาะพี่น้องเลยครับ<พ> แต่เฮือนแม่อ๋อต่อมาแต่พุ่นโอ้โหหันใดพี่น้องอยู่ไหนผู้ใดลูกมันก็นอนบ่อะทางน้องน้อยเพื่อนกินนมโดยอืแบบเพื่อนหู้ยบ่บ่้ให้บ่นยังเงยคืนเกิธรรมดาธรรมดาอยู่เนาะโอ้ธรรมดาอยู่กระชั้นกินนมกินนมแล้วก็นอนกินนมแล้วก็นอนโดยโดยโดยอ่ะดีใจน้ำพี่น้องกินเพื่อนได้ลูกสาวเนาะ โอ,อ้แต er oh. ่ก i̇şte mm ็ว hmm. wow, yeah. ่าเรื่องสุขภาพร่างกายเขานี่ยังแบบบวสมบูรณ์ยังบวแข็งแห้งไปไหนเนาะโอ้ปวดกระตุนกระโตกระแหงเมื่อยกระเมื่อยแหงเมือนแบบเขาปวดกระตุนกระโตแบบเมื่อยเลยก็อยากเฮ็ดแหงหันเคล็ดนึงๆกะเมื่อยย่างไปขออนุญาตพี่น้องย่างไปท่ายเบาหยังกะเมื่อยโอ้ก็เคยได้ยินอาการทันที่บ้านเขาไล่ออกลูกไม้ที่แบบพี่น้องเลยเนาะโอ้ต้องแบบ ต้องไปหาหมอได้พี่น้องเลยอ,อยู่ไพน่นี่อยู่ได้จักมือก็าหามือ,มอปกติเขาเจ้าที่ห,หายอยู่หกเจ็ดมือคนนะว่าสิมหามือทำเมย์ไม่มเนาะนะน,นี่คือผ้าออกได้ค่ะเอาผ้าออกแบบมืดอ้แห่ออกอแบบมืออดอ๋โดยโดย เาก็ยังอยู่ให้มันโดดนั่นแหละเขาก็อยากอยู่จนชิมหามือเพื่อนว้าวไปและแต่ว่าเขาอยู่บ่ได้เพราะว่าหนึ่งมาเขาก็เจ็บในท้องอ๋อเจ็บในท้องสองมากอะขออนุญาตนำมันเป็นเน่าปูดออกมานะแล้วเขาก็บูุจักในเหตุแต่วันนี้เราบูุจักในสิบปวแล้วเขาก็เลยอยากไปหาหมอเบิ้งแล้วเราออกบันนี้ค่ะออกจากภาย ก็ถือว่าถ้ามาอย่างรวแท้ก็ทิศหนึ่งครับพี่น้องไงเนาะโดแต่ว่าทั้งเอื้อยเพื่อนนี้แบบเจ็บแม่ท้องเลยบ้ว่าแบบเขาย่านได้ชิงได้แนวเนาะก็เลยต้องไปหาหาหมอก่อนอ๋อไปหาหมอแล้วอ่ะเนาะแล้วใครในบ่เพื่อนว่าว่าอันแห่ออกบบเบิร์ตแห่ยังใหญ่เฮาทางกระปั้นนี่้วยจับด้วยไข่จับโดยใคร Oh, หลังลจากที่ว่าไปหาหมอเพิ่์นบ้าออแล้วไปกวดแล้ว,วะเพิ่อนออกไปแล้วออกแล้วบ่อันอะไรอันแห่ hey, นะโดนเ้าไปคิด <Man. S 2> ไมคบวะแมนและเพิ่นพาเท้าไปเอาออกอยู่แขวง oh, อเอาหองหมอแขงพุ่นอันแบบเพิ่นพาไปสวรรค์น,นเขตนี่แหละแต่ว่าเขได้โอดแข่งแต่ว่าเพิ่นพาไปคินิกค์ขนอเ oh. บิดเงินเจ็บพันบาท เจ็ดพันบาทพูนะโดยยืมเงินเขาใช้อีกสองพันบาทเป็นนี้อ๋อเป็น้องเลยหลังจากกลับมาแล้วเขาก็ยังซึมอยู่เลยอืมแบบเมื่อยโอ๋แบบมันยังบบเอื้อนบหยางเลยนะโดยโดยมือแบบนี้มือนี้แบบแหงมาแบบปวดกระตุนกระตูกระแหงแล้วก็เมื่อยกระแหง เมือแห้งโดยคือยากไปหาเขาน้ำเกลือไปหาเซ็กกับผมมีเงินแต่เมื่อนี้ล่ะทางบายยิตเพิ่นเอาเงินผู้ใหญ่มาซอยเหลือเขาก็ดีใจละลายละมื้ออื่นเขาก็มีเงินมามืออื่นนี้สิไปหาหมอโดยลุไปหาหมออยู่ไสไปเซ็กเบิ่งอยู่คลินิกพุ่นแหละคลินิกที่ใช่เหรอคลินิกอยู่หัวเซฟ่นแหละหัวเซโดย ว่ามันเป็นอะไรและถ้าฮาว่ามันหายแห้งก็ได้ลงแข็งหมดแล้วแมนเนาะพี่น้องเลยสินชุดก็คืออยู่อยู่แข็งมันตั้งหูดีนะเนาะถ้าอยู่คลินี้คนแบบบริปันัดเราพี่น้องเลยโดยโดยพักแท้อยากเสียชราอะไรก็อยากให้ลงแข็งหมดแล้พี่น้องเอยเพราะว่ามันแน่นอนกลัวพี่น้องเนาะชัวกลัวลงแข็งแบบคือว่าอะไรพี่น้องเรื่องเงินเท่าไหร่เนาะ มันนไปใเงิหลายแม่นใช้เงินหลายขารถข่าเรือพี่น้องเลยเนาะอือถ้าไปน้องเพิ่นได้ใช่อาไปน้ำอาไปน้ำเลยอ๋อไปครับไปเพืชถามเลยโดยอืโดยคือเขาออกไปจากบ้านนี้แบบนั่งรถโดยสารไปบ่คือไปไหนขี่รถไทยไปขี่รถไทยไปอ้พี่น้องเลยเนาะแบบ รถไทยไปรถจัก,กมันขิ่ว่ายกว่าบ่อยานวักระบ,บ่มีมบ,บุมี<อ>กกบ่โดยรถไทยกระบ่มีรถจักรกระบ่มีอาจายแต่รถเพิ่นนั่นแหละโอ้จ้างขาเจ้าเขาโดยยานว่าจ้างแบบอ่ารถจักรแบบน้องๆนะที่ว่ามันไวกลัวสองคันนี่ก็ถือว่าไปโกเซ่นี่เนาะโอ้เมื่ออื่นเนาะไปดิโดยโดยนะพี่น้องเลยเนาะโดยโดยมหาท่างเอื้อเพิ่นก็ พอได้ลูกได้แลวแต่ว่ายังอ่าบ่ค่อยสบายปานใดพี่น้องร่างกายนี่ยพี่น้องเนาะเฮ็ดแบบยังแบบเมื่อยนะพี่น้องเพิ่นว่าเนาะเจ็บนอนนอ่อนแอดเนาะโอ้กินข้าวยังจะเอื่อยมื้อนี้กินข้าวกับปลากับปลาโดยโอ้กินลายบ่แต่เดือยค่ะกินข้าวบ่ค่อยได้ได้มันมันบ่คลดอยากข้าวบ่บ่แซ่บบ่โดอ้อีกแน่น่ะพี่น้องเฮาเมื่อยทางกายเฮาเนาะมันขึ้นเฮาอยากเข้าเลยพี่น้องเนาะ băng tiêu cá bột nát cơ oh, thịt nấm ba cái jak, jak uổng chấm nó, khoai nhạt nấm nó phi nong đấy, à à à phi nong đấy nó béo phơi <laughs> cả, à, chắc không hết cái <laughs> gần là phi nong cái mặt thang này này nó, oh, bên lộ của thang của những phơi, cả xu rồi, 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 ปู่พี่น้องแต่ก่อนนั่นเมันยังอยู่ท่องอยู่มาแต่ก่อนนะเนาะการหล่นน้าหน่อยได้พี่น้องเลยอ้าวปู่อยู่ในอ่านยังอยากนุ่มเยอะไปกินดีก่อนยังอิ่มพี่น้องเลยเนาะโดยเดินสบายดีเรื่อยๆเด้อโดยยู่ดีมีแห้งมาสั่นเนาะหายไปๆเศ้าไปๆเนาะโดยมีปลากระป๋องพ่อมาเนี่ยทางบัรจิตรเพิ่นได้มาเอาเงินให้เนาะมือนเนาะพี่น้องเนาะ เงินของทางปุ้ยใหญ่เพ oh. well. ิ่นแรกเพิ่อนเลยอ่าเท่าไรชี้พ like ันเป็นเงินบาทเนี่ยสี่พันเนาะโอ้แม่เงินกี่ไหแม่เงินเงินกี่ไหมเนาะโดยโดยโดยคือเราสมมติว่าถ้าแบบเพายังมีเงินนี่กอะยังไม่ได้ไปต้องเลยเนาะโดยแม่เลยยีางเขาก็บุงหูไว้จักไว้เสียเอามาใส่ใส่หาใส่โดยทั้ง่ายเพิ่อนครับช่วงนี้กับไม่ได้ไปคอยเฮ็ดเฮ็ดเบี้ยทั้งไหนบ้าง มีแต่ว่าอยู่เพื่อนอ่าซอยเอาลูกนะครับเบิ้งลูกเบิ้องครอบ้คุ้ยแหละพี่น้องเพราะว่าเมียเพิ่นกันยังแบบอ่าบ่หันแห้งบันไดโดยพี่น้องเลยีไปหาเฮตดงานเห้การทั้งใดก็ไปบบไรได้พี่น้องเลยเนาะว่าเมียก็บญาหน่อยไปบบได้เป็นห่วงทั้งนี้พระโบไรพี่น้องเลยพว่าเมียเพิ่นกับอ่าบ่หันแห้งบันไดเิ่นวะเนาะออื่นนี่เกิดือว่าทั้งอ้ายเพิ่นก็สิีได้พาเมียเพิ่นไปกวด เขาด้โดยโดยโดยถามว่าได้เงินผู้ใหญ่มากนี่คือแบบเขาต้องรอไปเรื่อยได้เนาะเอาบุหงุว่าชีเฮหตุอะไรเนาะพี่น้องเลยอออีกเนี่ยพี่น้องเลยเนาะสงสารทั้งครอบครัวของไอ้วังเคยใหญ่เป็นอยู่พี่น้องเลยเนาะโดยโดยคุณกัดจักความสีเหตุเลยพี่น้องเลยเนาะแต่เมื่อนี้ก็ถือว่า ทั้งหายเพิ่นทั้งเอื้อยเพิ่นดีมุกด yes. ีใจเนาะดีใจแห้งที like, ่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญใจดีฝากเงินฝากคำมาให้ทั้งอายทั้งเอื้อยเพิ่นได้ไปหาหมอสักยาเนาะพี่น้องเนาะโดยโดยองไรก็หาสูดๆได้เด้อโดยจังใดก็ค่อยู่ดีมีแห้งบิ่งแงงลูกเมียลูกเต้านี่แหละพี่น้องเลยตลอดไปว่าซั่นเนาะาเพิ่นทั้งเอื้อยเพิ่นก็ัาเจ็บเนาะแน่ตอนนี้ก็หายเพลินหายไวเนาะให้ดีให้ยเศร้านะพี่น้องเนาะ อ่าบุญเพยมะฮอดนี่กับสีขอโตกับกอนแล้วพี่น้องเไงเนาะเพราะคำแล้วเนาะเดินทางมาฮอดเพื่อคำได้วนี่เนาะได้ยังกินแรงมั้ยนี่ไอ้ยังไม่ได้ขวดยังไม่ได้ยังไงยังไมาเห็นอยังบ่ไวาจะไปหากินเมียว่าอยู่เบิ่งคอยแน่คอยเมื่อยแห้งว่ะแม่ได้พี่น้องอยไงจะป้าจะทิ่มกันได้เพราะว่าบัวไว้แล้วแม่พอดีอุ้มลูกเปียนเโาว่ะอุ้มลูกเปียนตอนลูกบัวย้ำเมื่อยกับเมื่อยได้พี่น้องไงเออโดยโดยโดยเตียงม่ได้แล้วเมือนเตา โดนกระโดปวดแหงเพิ่งมาเมื่อยเนาะอ้าทังใดกับเื่อนี่ก็ถือว่าพาเพิ่นไปหาหมอน้อยเนาะโดยต้องไปกวดไปเช็คก่อนพี่น้องเลยขอให้เพิ่นดีเพิ่นเช้าไวๆนี่ยอ้าวังใดก็ทั้งน้องก็ขอกลับก็ได้เด้อโดยสบายดีเนาะโดยโดยโดยนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะทังใดก็ขอให้เอื้ออ้ายเพิ่นอ่าอยู่ดีมีแห้งปรารถนาทิ้งใดขอได้ชมปรารถนาเด้อว่าซั่นเนาะโดยเอาบ๊วยกั ออามาจากครอบครัวของอไอ้วังเคยใหญ่ไปแล้วพี่น้องเนาะกาตอนนี้คือเพิ่งได้คลอดลูกของแล้วเนาะพี่น้องเนาะลูกผู้หญิ่งมาสั่นเนาะถือว่าตอนนี้เพิ่นก็นว่า,าโมยูดีไม่แห้งประดัเพราะว่าเจ็บคลอ,อดลูกมาแล้วก็ยังเมื่อยยังเจ็บอยู่พี่น้องเลยเนาะโดยจังได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามหับส้มซ่องบ่าวบุญเพยด้วยดีเสมอมากะข,ขอบคุณขอบคุณหลายหลายเนาะแต่ต้นจนจบพี่น้องเลยเนาะ ก่อนอื่นใหญ่ดื้อเ้อพี่น้องอย่าดื้อกดข่ามโฆษณาบ๊าวุ่นเพลไปได้พี่น้องเลยพอได้คาร์ทมงน้ำมันพี่น้องเหรอเนาะโดยจังใดก็ไปติดตามครับช่องบ๊าวุญเพลในมื้อหน้าหรือบัคคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะบ๊าวุญเพลขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย